สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการออกไม้และปิดไม้นะครับสำหรับการเทรด Forex นะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะออกไม้นะครับ ก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ อยู่ข้างบนมุมขวาปึ๊บนะครับ ก็จะออกไม้ที่ หลอต 0.01 นะครับ นะครับ นะทีนี้นะครับ เมื่อได้ที่ 0.01 แล้วนะครับ เราจะออกไม้อะไรนะครับนะอย่างสมมุติว่าเราจะออกไม้ sell ก็คือขายนะครับ ซื้อคือ buy นะครับ ทีนี้นะครับผมจะลองซื้อดูนะครับ ซื้อฟึบคำสั่งถูกเปิดนะครับ เนี่ยนะฮะคำสั่งถูกเปิดแล้วนะครับ <coughs> ถ้าเรามาดูที่กราฟนะครับ แท่งเทียนนะครับเนี่ยเราจะเห็นคำสั่งนะ 11355135 เป็นคำสั่ง buy ซื้อขึ้น 0.01 นะครับ ทีนี้เราก็รอทำกำไรนะครับ ให้มันขึ้นนะครับ เราก็มาดูว่ามันจะได้กำไรไหมนะครับ กำไรก็คือ จะต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ยังคือทุกครั้งที่เราซื้อเนี่ยนะครับ เราจะถูกหักนะค่าโบรกเกอร์ไปก่อนนะครับ คือทุกครั้งที่เราซื้อเนี่ยมันจะต้องติดลบก่อนนะครับ แต่เราก็รอทำกำไรนะครับ เรารอว่ามันจะได้กำไร หรือว่ามันจะขึ้นตามที่เราซื้อไหม buy นะครับ หมายถึงซื้อขึ้นนะครับ ก็รอดูนะครับว่ามันจะได้กำไรไหม ปุ่มคำสั่งก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวแรกนี้ก็จะเป็นนะครับตัวที่เราจะสั่งเปิดกราฟนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ XAU USD หรือว่าคำสั่งทองคำกับค่าดอลลาร์นะครับ ทีนี้คำสั่งตัวที่ 2 ตัวล่างนะครับ ก็เป็นแท่งเทียนเป็นกราฟนะครับนะ เราก็จะดูกราฟว่าทิศทางไปทางทิศไหนนะครับ โดยเลือกเป็น M1 1 นาที M5 5 นาที M15 15 นาที M30 30 นาที H1 1 ชั่วโมง H4 4 ชั่วโมง 1 อาทิตย์ 1 เดือนนะครับ เนี่ยคือการเลือกว่าเราจะเลือกดู 1 นาที 5 นาที 15 หรือ 30 นาทีนะครับ แต่นี่ผมเลือกเป็น 4 ชั่วโมงนะครับนะเห็นไหมฮะ ตอนนี้กราฟเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับ นะตอนนี้ค่าอยู่ที่บวกมาแล้วครับ เห็นไหมฮะ จะเริ่มเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ นะทีนี้นะครับ ผมจะลองปิดไม้ดูนะครับนะวิธีการปิดไม้ก็คือกดไปที่คำสั่งเลยนะครับ กดค้างเอาไว้นะ กดค้างเอาไว้มันจะมีปิดคำสั่งนะครับ ปึ๊บนะครับนี่นะฮะ จะมีปุ่มปิดอยู่ข้างล่างนะครับนี่ปุ่มปิดอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ผมจะยังไม่ปิดนะ เดี๋ยวผมจะรอว่า มันจะทำกำไรได้ไหมนะครับ นี่อ่ะกำไรมาที่ นี่ลดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง การเปิดไม้และปิดไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไม้ที่ คำสั่ง <coughs> ปิดแล้วนะครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะดูว่า กำไรได้เท่าไหร่นะครับ 0.08 นะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างในการเทรดนะครับ